คุณ
ปีสวัสดีจ้ากันเร็ว
เอฟซี เอ่อแฟนคลับทุกท่านทุกคน
จ้ากัน มาถึงกับแมนเข่ากับพี่เม่เลยเนาะพุ่นพุ่นพุ่น
อ่าขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้ ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเด้
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ เอฟ ซี นะคะเฮ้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 
อพี่น้อง เอ่อมาจากต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัดก็ดี
จ้ามาหลังหมูพี่น้องเอ้ยเขารับพรแล้วๆจังคอยมา
ขอบุญบารมี
<laughs> สาวโบแดง
พญาสร้างทุกเชือกทุกดวงแก้วทุกดวงใจ
น้องๆมาเยอะนะคะ
ช้างมงคลก็ด
เอี
ดาวมงคล
อหยอกกับพี่เม่ไหม
พร้อมทั้ง
อย่าไปจกปากเขา
บัวบาน นาโนชื่นใจตลอดทั้งสร้างหลา
เฮ้ เฮ้ เฮ็ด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 
ยๆชีวิตหลายดวงแก้วดวงใจ ขอบุญบารมีพญาสร้างสารจงบันดลจงบันดาลสถาพรให้แก่เอฟซี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ย เพิ่นบ่ได้เต้นได้ลูกเพิ่นบ่ได้เปิดเพลงโอ
แฟนคลับทุกท่านทุกค้น
ยเนาะ
อายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน
โอ้ยนั่งสิไตไปหาสาวอุ้ม
อย่าต่ำกว่าคน
ไปแล้ว
อย่าจนกว่าใคร
อันนี้นาโนค่ะ
เทวดาพญาสร้างรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องทำหาเทวดาคิดถึงตลอดเวลา
นาโน จ้า โชว์ตูดและ พ่อทองก็มานะคะพ่อทอง
ขอบุญบารมี สร้างปฏิญาณนาเคน
แม่ค่ายเจ้าคือสิยากก็มูเนาะ
ก็ดีสร้าง อินซ่อนก็ดี ล้วนแล้วแต่เป็นบุญเป็นบารมีของสร้าง ได้สร้างคุณงามความดีได้สร้างอานิสงส์
เห็นอุ้มบุญต้องเห็นคุณนายนะคะ ไปไหนไปด้วยกัน
ตั้งแต่ชาติปรางกร กลับมาเกิดชาติปรางนี้ได้เป็นสร้างมีบุญมีวาสนา มีเทวดารักษามีพี่น้องรักษามีแฟนคลับ เอฟ ซี ดูแล สมบูรณ์บ่ขาดบ่เกิน
สาวปีมาแบบไม่ได้ใส่ชุดนะคะมาแบบรีบๆเดี๋ยวจังสิกลับไปใส่ค่ะ
บ่อดบ่อยาก เป็นสร้างที่มีบุญมีวาสนา
สาวโบแดงโบแดง
ฉะนั้นสร้างทั้งหลายทั้งปวงจะเป็นสร้างเฒ่าสร้างแก่สร้างพังสร้างพราย
นู่นนะคะเจ้าของงานวันเกิดอยู่กับพี่อ่าพี่เลิศ
การมีบุญวาสนาเช่นเดียวกันเออได้มาอยู่มากินร่วมกันเออกับสร้างน้อยอ่าไพรมงคลได้มาซอยสนับสนุน
เพื่อจะคำง่ากันนะคะนุ่น ปีปีปี
เออ ได้ซอยเลี้ยง เออซอยอุปถัมภ์คำชู
โอ้ยอยู่ไก่พี่บัวอยู่ไก่พี่บัว
ให้ได้อยู่ได้กินตั้งหลายหลายเชือก
อยู่กับผู้บ่าวคุณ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 
เช่นสร้าง
โอ
ไอ้ดาวมงคล
้ยอยากเต้นละลูกข่อยเปิดเพลงเถิดลูกข่อยอยากยาว
เออ ก็มียามีอาหารแจกจ่ายทุกวันทุกวันให้กับสร้างเชือกอื่นๆได้อยู่ได้กินเออ
ลูกข่อยอยากยาว
แจกสรรปันส่วนสม่ำเสมอ อ่าเพราะแม้ว่า มีบุญมีวาสนาแล้วกินแต่เชือกเดียว
เออ อย่างหล่ออย่างหล่อเลยนะคะ
บ่แมนเด้ อได้กินทุกเชือก
สวยมาก
ทุกดวงแก้วดวงใจของช้างที่อยู่ใน
<laughs> อีหยังล่ะพี่ปีห่วยมาฮอดคือได้โลดมา
เขต พุทธศึกษา คนจากอาณาจักร
ปาดเอ้ยอุ้มมาเอาอุ้มมาเอาแม่เอาเด้ออุ้ม
หรือสร้างที่อยู่ นอกโครงการอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆจะได้มาขอ
อุ้มมาเอาแม่เอาเด้ออุ้ม เอออุ้มมาเอาแม่เอาเด้ออุ้มเอ้ยย่านแม่ญาติ
จากสร้างมงคล ดาวมงคล
โอ้กลัวกลัวเราแย่งงั้นรีบจับเลย
จะได้มาขออาหารขอหญ้า
เฮ้
จากช้างบัวบานเออ
ปีใหม่ผอม
เช่นเดียวกันเออ
จ้า
เลยผอมเนาะ
หลายหมู่บ้านหลายเชือกหลายชีวิตจะต้องพึ่งพาอาศัย
จ้าเขาเขาจะยืดตัวขึ้นอีกไง จ้า ความสูงน่ะสูงแต่ว่าไม่ไม่อ้วน
ผอมลง
<laughs>
โอ้ชื่อว่าวิมล คุณแม่วิมลบอกหรือคุณพ่อ คุณแม่สุวิมล โอ้ ถวาย
อุ้มอุ้มอย่าแกะดอกไม้เพิ่นนะ
ปัจจัยเข้าวัดวัดใดแน่
สิขามมาหยังก็ว่า
โอ้วัดป่าอาเจียงวัดแสงสว่างเออถวายถึงสองวัดบอลำเอียง
<laughs>
ให้ทุกวัดวัดละหาพันเป็นการทนุบำรุงศาสนาวัดว่าสวาอาราม
พุ่น คุยกันอ้อเอ๊ะอ้อเอ๊ะ อ้อเอ๊ะอ้อเอ๊ะอ้อเอ๊ะ
บ่แม่นว่าทนุบำรุงรักษาแต่สร้างแต่คน
เอ้ยเบิ่งผู้บ่าวผู้บ่าวเขาก็ยืนเฮียงข้างผู้สาว
ขับใจเพื่อแพ้
อ่าผู้บ่าวเขาคือหูอยู่ซื่อๆ
เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่
บัดผู้สาวคือบ่หูอยู่แท
เออ บำรุงวัดบำรุงศาสนา
้ สองสาวแหมดุกดิกดุกดิกอยู่
คำจุนเอาไว้
โอ้ย
บ่ให้วัดว่า สูญหายแล้วก็เสื่อมเสียไปแล้วก็หายไป
ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
ทนุบำรุงซอยกันคำจุนเอาไว้ครับ นี่ล่ะเป็นผู้มีบุญมีวาสนาเป็นลมโพล่มไส้ใบบกมูประชาได้มาสมเนาะคนจนอยากไรยังจะได้เพิ่งบุญ ก็เป็นบุญเป็นวาสนาสาธุเด้อเทพบุตรคนป่าเทวดาท่านสี
อันนี้เราเอาไว้เอาไว้ถวายใช่ไหมพี่แขก
แมนถวายสังฆทาน
ธรณีโยพื้นให้มาค้ำซอยสู้
อ๋อ ถวายสังฆทานจ้า
ผู้มีจิตผู้เมตตาผู้สงสารเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เออซอยสร้างก็ด
เฮ้ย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 ยาวแล้วสองสาว
ี ซอยวัดก็ดี ซอยคนก็ดีซอยชุมชนก็ดีสังคมก็ดีขอบุญบารมี
พี่ปีว่าคุยเบาดีกว่าคุยเบาดีกว่าเออเออเออ
ทานบารมีศีลบารมีปัญญาบารมีเมตตาบารมี
เฮ็ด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 เฮ้ย
เออขอให้บรรดลบันดาลสถาพรให้กับไล่ซื้อไล่น้ำที่ผู้ขาได้ว่าไปเมื่อตะกี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้
เออ เออ เต้นกับผู้เบาเต้นกับผู้เบา กินน้ำกันกินน้ำกันเออ
อ ให้ลือซาปรากฏให้ยศสูง
กินน้ำกันกินน้ำกัน
ไปถึงฟ้า คือจังสั่งบัวบานคือจังสั่งมงคลเออสร้างบ้านตะกลางเออขอเทวดาจงติดตามปกปักรักษาชีวิตทรัพย์สินให้ท่านเด้
โอ้พอท่องหนีบง่าไว้เลยมา
อยังจะเดินไปกล้าเงินตราก็ใส่ใจ
สุดยอดแต่พอท่องแหม
ให้สบายทุกด้านหมานแบ่งกูสู่แล้ว ท่านปรารถนาสิ่งใด ก็ให้ได้สิ่งนั้นก็สมดังมโนหมาย
เอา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 เอ้
ไปมาทางไหน
ยกอดกันแหมเป็นตาหักแต่
หมานแต่เงินแต่ทองของใจให้เหลือล้น ให้คนเขาได้ย่อยกย่องสนองคุณบุญทรงเด้
เอาไม่ดูไม่ดู กอดกันไม่ดู ปีกอดกันไม่ดู
อเอฟซีเด้อแฟนคลับเด้ออานิสงส์ผลบุ
เออ
ให้เจ้านำเหลื่อมคำเงินมันกะหมื่นปี
แอบรักในวัยเรียนแต่ฮะ
สาธุเด้อเทพบุตรทั้งฟ้าเทวดาทั้งสี
แอบรักในวัยเรียน พี่ปีว่าเฮากับหกปีทอกัน
ธรณีอยู่พื้นให้มาค้ำซอยสู้เด้อ
พี่ปีว่า
ท่านเกิดมาในชาตินี้ขอให้ท่านได้เป็นใหญ่ในเมืองคนเด้ออย่าไปจนสิ้นทรัพย์โมเงินคำแก้วขอให้มีแววกาปัญญาไว้ใส่ซองใส่อยู่ในทองมานี่แก้ว
ใจสวยลูกใจสวย จ้าเสียงบ่ออกยำยาอยู่
ท่านจะไปเหนือและใต้ทางไกลประเทศต่างให้ท่านรวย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 มีแต่เงินแต่แบงมาแย่งใส่กระเป๋าเด้
ยำยายำยา ค่อยๆลูกค่อยๆ พี่กรุณานะคะป้อนขนมลูกๆโอ้ยเต็มมืออยู่
อพี่เด้อ
<laughs> เต็มมืออยู่
นอกจากนี้บ่ว่าแรงและเศร้าจง
จ้าสวยก่อน
ระวัง
เออ
เด้
หิวหิวนะคะหิวมาก
อ อย่าได้มีโพยภัย
คุณ ขอเบิ้ลได้ไหม
สิ่งใดลงมาต้องสนุกเหงาในห้องสโลกาดอกไห้ห่วง
พี่ปีว่า
ความเจ็บเอ
อ่า หันมาหาผู้บ่าวพี่
เจ้ายัดที่ใดความไข่อย่าสู้มี
มาจุบกับผู้บ่าวต่อพี่
ต่อจากนี้ตั้งแต่ความสุขเด้อ
ไปขออีกแล้ว <laughs>
เอฟ ซี เด้ออย่าได้ความทุกข์ยากจะจนหนหาย เออเจ้าได้ถวายคุณงามความดีมือนี้ให้บุญมีโนบุญมัง ให้สุขีสุขังให้อายุหอดร้อยหอดร้อยตัวเจ้า
อ๋อแม่ไหมบอกสวัสดีจ้าเสียงไม่ออกนะคะขาบหยาอยู่
จง
<laughs> ขอบคุณแม่ไหมค่ะ
โอ้ ยนอ เด้อ สาธุ ขอให้มีเงินร้อยล้านให้มีบ้านสิบสั้นเด้อคำว่าทุกข์ว่ายากอย่าได้พบได้เห็น เห็นแต่บ่เงินบ่บ้าน
โอ้เสียงดัง
ทรัพย์สินสลิงคารเออลูกหลานบริวารเอฟซีแฟนคลับ
อ่ะอย่าอย่าห่างกันเด้อสองสาวนี่ห้ามห่างกัน
อยากดีอยากมั่งอยากมี
<laughs> ติดกันมาก
อยากเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
อ่า
ขอให้เป็นเศรษฐี
แม่แม่จะยืนข้างหน้านะคะถ่ายรูปนะคะ
พ้นทุกข์ทุกยากเด้อไหลมาเทมาขออำนาจบุญทั้งหลายทั้งปวง
กับน้องๆนะคะ
บรรดลบันดาลสถาพรให้ได้เอฟซีแฟนคลับทั้งญาติพี่น้องบองพวนบองซ้าย
โอ้ ผู้บ่าวผู้เดียวโอ้ คุณ เห็นตาหนาค่ะเห็นตาหนา ดูนะคะแม่ๆนะคะมารวมตัวกันนะคะ
บ้านเหนือบ้านใต้ มายินดีปรีดาโมทนาสาธุในวันเกิดของชาดาวมงคลมณีก็ขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อพี่น้องบองพวนเอ้ย
เยอะมากเลยนะคะ โอ้ยน่ายินดีกับน้องดาวจริงๆเลยนะคะ พี่ปีก็อยากตะจูบอย่างเดียว
นอนหลับขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสน
<laughs> ว้าย
แบมือขึ้นได้แก้วมาให้อย่ามาพ่านม่านให้อย่ามาพาความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่ามีเด้อ
เอ่อแม่ๆนะคะรอถ่ายรูปนะคะนี่
เออให้ร่ำให้รวยให้ถูกทั้งหวยให้รวยทั้งเบอร์อายุวันนังสุขังพลังทุกท่านทุกคนเด้อพ่อใหญ่ถ้วยเด้อสาธุโมทนา
พุ่นพุ่นพุ่น จุบจุบแล้ว จุบแก้มลูกสาวก็แล้ว เอาผู้เอาผู้สาวเอาจุบขึ้นเออ
ทำคุณงามความดีตกน้ำก็บ่ไหลตกไฟก็บ่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แม้จะไปอยู่แห่งหนตำบลใดก็อยู่ในภูผาป่าเขาลำเนาไพร แห่งหนตำบลใดคุณงามความดียอมเป็นเงาติดตัวติดตามไปทุกภพทุกชาติ
พี่ปีบอกใส่ตะโบมากก็สวยล่ะค่ะ คนสวยเนาะ
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ฝ่ายชาติบางกีดินกียังได้ย่อเนาะดินโขยังได้ใจเนาะกันจะได้สา
งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบคลิปนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่แม่
เคยทำบาตรหยาดน้ำหวังที่ต้อนตอบรับบุญกุศลเฮาเคยสร้างกฐินมาเป็นเหตุแสง
บายบายจ้า เอ้ ยข้าจะจีบกัน
เคยเป็นคนหักคนแพงตั้งแต่ปากก่อนคุณปากนี่ได้มองกันพี่น้องเอ้ยจะเป็นมวลหลายเด้
เอ้ยจ้าไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ เอาไหมเอาไหมพี่ปีว่าเอาไหมเอาไหม
เออเกิดมาในชาตินี้มีแต่ความสุขกายสุขใจได้ทำบุญทำทานแจกจ่าย
จุบไหมจุบไหม จุบไหมจุบไหม
ให้กับพี่กับน้องได้อยู่ได้กินได้ทำ